สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ข้าวมะลินะครับ ข้าวมะลิที่เฮาเตรียมส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดอุบลนะครับ ตอนนี้ทีมงานมาเจาะนะครับ นี่เจาะแบบนี้เอาไปตรวจนะครับ นี่คือฮอยหัวหน้าเพิ่นมาเจาะนะครับ เพิ่นเจาะข้าวเอาไปตรวจทุกกระสอบนะครับ ตรวจว่ามีข้าวเจือปนบ่นะครับ หลังที่ตรวจผ่านแล้วนะครับ ลำดับต่อไปก็คือเฮาต้องขนนะครับ ขนไปส่งเพิ่นอยู่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวอยู่อุบลนะครับ มาเบิ่งนะครับ ปีนี้สิได้ราคาหลายปานใดนะครับ ผมก็ยังบ่ทันฮู้ราคานะครับ แต่ว่าที่รู้ๆ น่าจะบ่ต่ำกว่า 18 บาทนะครับ จักหน่อยรถก็สิมา เอิ้นว่ามารับเอาครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้รถขนส่งนะครับ ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณทีมงานจากบ้านโป่งเจริญนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันในการยกกระสอบขึ้นรถนะครับ ทั้งทีมงานผู้ชายแล้วก็ทีมงานผู้หญิงนะครับ ถ้าบ่มีผู้เพิ่น ผมก็จักสิเอาผู้ใดมายกซอยนะครับ ต้องขอบคุณหลายๆ นะครับ ถือว่าเป็น เอิ้นว่าร่วมด้วยช่วยกันนำกันเนาะครับเนาะ ปีนี้ครับ บ่หลายครับ ผมได้ส่งข้าวจำหน่ายอยู่ที่ 15 กระสอบเองครับ บ่หลายครับปีนี้ เพราะว่าจ่งไว้กินเองนำครับ นี่แหละครับ พร้อมเดินทาง แต่ว่าต้องไปเอากับของทีมงานอีกอยู่บ้านโป่งเจริญนะครับ บ้านใกล้ๆ ทีมงานนำกันครับนี่ ดีแน่แต่ว่าทางทีมงานบ้านโป่งเจริญนะครับ เพิ่นมีเทคโนโลยีในการซอยนะครับ ในการยกนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้การยกข้าวของเพิ่นน่ะเบาแฮงลงนะครับ วิธีการใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็ง่ายๆ นะครับ เพิ่นก็ใช้รถแทรกเตอร์นี่แหละครับ รถแทรกเตอร์เพิ่นประดิษฐ์เอานะครับ ประดิษฐ์ต่อเติมเอานะครับ แล้วก็ต่อใส่เชือกแบบนี้แหละครับ ในใส่เชือกแล้วก็ใส่ตัวตะขอเกี่ยวนะครับ ตะขอเกี่ยว ช่างประดิษฐ์อีหลีนะครับ ประเทศไทยต้องยอมรับนะครับ ประเภทว่าประเภทฝีมือในการ DIY นี่เก่งอีหลีนะครับ ต้องยอมรับนี่นะ นี่แหละครับ ขนไปแบบนี้ครับ สะดวกขึ้นครับ สะดวกขึ้นกว่าการแบกนะครับ ทีมงานที่อยู่ข้างบนก็ถ่ารับจังซี่นะครับ ก็ถ่ารับ ทีมงานที่อยู่ข้างล่างก็อาศัยเชือกรัดแล้วก็รอรถจังซี่นะครับ ก็เฮ็ดแบบนี้ครับ มันก็จะรวดเร็วขึ้นนะครับ สะดวกสบายนะครับ ทั้งทีมงานคือเก่าครับ ชุดเก่าแหละครับ ที่ขึ้นข้าวของผมครับ แล้วก็มาซอยขึ้นข้าวของทีมงานนะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว รถคันนี้ที่จะเอาไปส่งศูนย์เมล็ดพันธุ์นะครับ ของรถคันเดียวนี่ก็อยู่ประมาณ 107 กระสอบนะครับ ก็ยังเหลืออีกทีมงานหนึ่งนะครับ เขาก็ขนไปเองเนี่ยนะครับ ผู้ละ 60-70 สอบนะครับ แบ่งๆ กันไปครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ ขอบคุณหลายๆ ที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ